สวัสดีครับ เรามาดูรถกระบะ ISUZU TFR เป็นกระบะมังกรทอง สองจุดห้า นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คันนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องยนต์ยังแน่นๆครับ สตาร์ททีเดียวติด เกียร์สมบูรณ์ครับ เข้าชิดทุกเกียร์ไม่มีหลุด เฟืองท้ายไม่หอน ภาษีไม่ขาดนะครับ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีพร้อมฟังช่วงล่างดีครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ คัสซีสวยทั้งสองเส้น ภายในสวยสะอาด กระจกปรับไฟฟ้านะครับ ล้อแม็กพร้อมยางอย่างดีครับ ยางดอกยังหนาครับ ใช้งานกันอีกยาวๆ มีกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ ระบบไฟติดครบครับ ราคาคันนี้เปิดขายที่ เจ็ดหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาสามารถต่อรองกันได้นิดหน่อย ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ